Kein Anschluss.
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่เซ็นทรัล อะไรวะ เซ็นทรัล เออ สักอย่าง สภาพตอนนี้คือ
เอาผ่านแคลอรี่ไปแล้ว ประมาณเกือบหนึ่งหมื่นแคลอรี่ฮะ
แหม
อันนี้พูดให้เวอร์ไป
เวอร์เวอร์ รู้นะ แต่ละคนหน้าตาสดชื่น อากาศดี เหมาะแก่การออกทริปหน้าร้อน
เช้าฝน
ไอ้เหี้ย
เที่ยงแดดสุดยอด
เช้าฝนเที่ยงแดดรถติด ไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้อีกแล้ว ว่างๆมาจอยกับเราได้แล้วคุณจะเจอสัจธรรม พอเหอะ